แม่เป๋อไม่ใช่มีแต่สายดำและไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใครอยากมีของดีแต่กลัวของเข้าตัวต้องฟังคลิปนี้ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นคุ้นเคยกับแม่เป๋อและรู้จักมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าสมัยก่อนที่ทุกท่านทราบดีว่าแม่เป๋อมีพุทธคุณเด่นในเรื่องเรียกคนรักกลับมาให้ความรักสมหวังและเป็นเสน่ห์ขั้นสูงเป็นเครื่องรางนำโชคลาภเรียกทรัพย์ค้าขายเรียกลูกค้า หลายท่านอยากที่จะลองบูชาแต่พอฟังจากเสียงล่ำลือมาเยอะว่าแม่เป๋อนั้นอันตรายเข้าตัวก่อกวนจึงไม่กล้าลองสักทีบอกเลยว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนความคิดแล้วเพราะทางเพจเรามีแม่เป๋อที่เป็นสายขาวมีทั้งแบบเนื้อนวโลหะฝังตะกรุดและแบบไม้วัวลืมคอกแช่น้ำมันว่านผสมโขลงที่ไม่มีอันตรายอย่างแน่นอนเป็นแม่เป๋อของอาจารย์เปล่งบุญยืนที่ท่านได้จัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปี สี่สิบถึงสี่สิบสาม ได้มีพิธีปลุกเสกตามตำราอย่างเข้มขลังและเป็นพิธีสายขาว หากเป็นรุ่นเนื้อนวโลหะจะฝังตะกรุดมหาเสน่ห์ไว้ที่ใต้ฐานปลุกเสกขึ้นเหมาะสำหรับตั้งขึ้นหิ้งบูชา จะปกป้องคุ้มครองคนในบ้านตัวเรารวมถึงสามีและลูกๆภายในบ้านจะได้รับความคุ้มครองปลอดภัยจากอันตรายโจรไม่กล้าเข้ายิ่งท่านใดมีปัญหาเรื่องคุณสามีนอกใจครอบครัวแตกแยกทะเลาะกันบ่อยลูกของเราเกเรดื้อรั้นหรือโดนรังแกจากคนอื่นบ่อยๆก็ให้ตั้งแม่เป๋อเนื้อนวโลหะฝังตะกรุดไว้บูชาเพียงท่องคาถาแล้วขอท่านก็ช่วยได้ ส่วนอีกรุ่นคือเนื้อไม้วัวลืมคอกแช่น้ำมันว่านผสมโขลงที่ท่านได้สร้างขึ้นเป็นรุ่นต่อมาก็เนื่องด้วยชาวบ้านเห็นพุทธคุณแม่เป๋อและต้องการพกติดตัวตลอดเวลาแต่ค่อนข้างมีน้ำหนักท่านจึงสร้างเป็นเนื้อไม้วัวลืมคอกที่น้ำหนักเบาและพกพาได้ง่ายกว่า ได้นำไม้วัวลืมคอกที่อยู่ในป่าลึกและหายากเลยทีเดียวหรือไม่ก็ต้องไปหาในป่าอาถรรพ์โดยต้องเป็นต้นที่มีกลิ่นหอมสดชื่นและนำมาปลุกเสกแช่น้ำมันว่านผสมโขลงเพิ่มความขลังรับรองขลังกว่ารุ่นเดิมแน่นอน เหมาะกับหญิงสาวโสดต้องการความรักไม่มีความรักรายได้ไม่พอรายจ่าย อยากมีเหลือกินเหลือใช้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเจ้านายรักใคร่เอ็นดูต้องพกเนื้อไม้วัวลืมคอกติดตัวไปด้วย ท่านกลับร้ายกลายเป็นดีช่วยผู้ที่บูชาเหมือนแม่ที่หวังดีคอยช่วยลูกได้ในทุกๆเรื่อง แต่ถ้าหากอยากได้แบบแรงที่สุดเห็นผลได้ไวเป็นร้อยเท่าพันเท่าก็มักจะพกคู่ทั้งแบบเนื้อนวโลหะฝังตะกรุดและแบบไม้วัวลืมคอกคุ้มครองทั้งในบ้านและตนเองมีไว้ทั้งแบบขึ้นหิ้งและแบบพกติดตัวจะทำให้ประสบผลสำเร็จขึ้นไปอีกเท่าตัว และแม่เป๋อของทางเพจเรากล้าการันตีได้เลยว่าไม่เคยมีประวัติก่อกวน หลอกหรือทำให้กลัวใดๆอย่างแน่นอน ต้องเป็นสายขาวของแท้อาจารย์เปล่งบุญยืนจัดสร้างเท่านั้น ท่านใดที่มองหาเครื่องรางดีๆแบบสายขาวจริงๆ บูชาง่ายๆแค่พกติดตัว ผมแทบจะเป็นเพจเดียวครับที่มีรุ่นนี้อยู่ ทั้งแบบเนื้อนวโลหะฝังตะกรุด และแบบไม้วัวลืมคอก แช่น้ำมันว่านผสมโขลง สามารถบูชาได้ในราคาบูชาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น ใครสนใจทักหาทางเพจได้เลยครับ